ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะบูพาทุกท่านมาต้อนรับพระธุดงค์ที่เดินทางมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ท่านเดินทางมากับหลวงพ่อจรัญนะคะ เริ่มเดินทางมาจากวัดผาซ่อนแก้วนะคะ อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ท่านเดินทางมาตั้งแต่วันที่ 5 มีนาคมนะคะ แล้วก็มาถึงวัดพระธาตุพนมในวันที่ 4 เมษายนนะคะคุณผู้ชมค่ะอยากจะให้ท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศ ของชาวพุทธนะคะ อย่างมีสาธุชนท่านก็มาจากอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยนะคะ ท่านมาต้อนรับถึงที่นี่นะคะ ระยะทาง 500 กว่ากิโลเมตรนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่คือ ขบวนต้อนรับพระธุดงค์นะคะคุณผู้ชมคะอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นว่า ความศรัทธาของพระพุทธ ศาสนาแล้วก็สาธุชนพุทธศาสนิกชนยังมีอยู่นะคะ สาธุชนที่มารวมกันในวันนี้นะคะต่างคนต่างออกมาแล้วก็ใส่ชุดขาวมาต้อนรับนะคะ ซึ่งขบวนของ พระธุดงค์ ท่านกำลังจะเดินทาง มาถึงนะคะซึ่งช่วงนี้เป็นการ ตั้งขบวนต้อนรับ ของสาธุชน ชาวอำเภอธาตุพนมนะคะ คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมดูนะคะ สาธุชนที่มาเตรียมต้อนรับขบวนพระธุดงค์นะคะขบวนของหลวงพ่อจรัญ สาธุชนจะมีดอกไม้มีดอกดาวเรือง มีน้ำแล้วก็ น้ำอบน้ำหอมนะคะมาเตรียมส่งพระเนื่องจากว่าเดือนนี้ เป็นวันที่ 5 เมษายนนะคะใกล้วันสงกรานต์แล้วนะคะ ดูสาธุชนนะคะใส่ชุดขาวมาต้อนรับงดงามมากอยากให้ทุกท่าน ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญกับ พวกเรานะคะ คุณผู้ชมคะอันนี้เป็นน้ำอบน้ำหอมนะคะซึ่งสาธุชนท่านเตรียมมาส่ง พระขบวนพระธุดงค์นะคะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุค่ะ คุณผู้ชมคะอันนี้อีกนะคะ อันนี้เป็นน้ำอบนะคะ ที่สาธุชนเตรียมมาส่งน้ำพระขบวนพระธุดงค์นะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ ท่านเตรียมมาเป็นถุงเป็นถังไม่ใช่เป็นถุง <laughs> เป็นถังนะคะหอมมาก แล้วก็มีดอกดาวเรืองนะคะท่านใส่ชุดขาวมาเลยนะคะ อันนี้นะคะ งดงามมากนะคะ มีแบบถังแบบขันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ดูนะคะ เตรียมมาส่งน้ำพระนะคะ ส่วนท่านที่มาเตรียมรับก็นั่งสมาธิรอนะคะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ แล้วก็มีดอกไม้ นะคะ แล้วก็มีผ้าสำหรับรองให้พระธุดงค์ท่าน เหยียบนะคะ ให้ท่านเดินผ่าน เพื่อเป็นสิริแล้วกลับนำกลับไปบูชานะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวนะคะ อันนี้เป็นดอกไม้หอมมาก ดอกมะลิ ดอกมะลิสวยมากนะคะ พวงมาลัยดอกมะลิ แล้วก็ ดอกดาวเรืองนะคะ อันนี้ มากันเป็นครอบครัวก็มีนะคะ คุณผู้ชมค่ะ อันนี้ก็คือผ้าที่สาธุชนเตรียมมาไว้ รองรับพระธุดงค์นะคะ มีน้ำอบน้ำหอม คือบูอยากให้สาธุชนทุกท่านเนี่ย ที่อยู่ทางบ้านได้เห็นนะคะ บรรยากาศว่า บรรยากาศที่พวกเรารอต้อนรับพระธุดงค์นี้ มันงดงามแล้วก็ดูอบอุ่นนะคะ นี้ เห็นไหมคะ พี่เขาเอาผ้ามา ปูรอพระธุดงค์นะคะ แล้วก็มีน้ำ มีปานะ มารอถวายท่านนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นปานะนะคะ มารอถวายท่าน อันนี้มาเป็นครอบครัวนะคะ เด็กๆก็มารอรับพระธุดงค์ด้วยกันนะคะ อันนี้สาธุชนกำลังจัดขบวนกำลังเตรียมแถวนะคะ ขยับเข้ามาอีกนะคะ จัดพื้นที่อีกรอบนะคะ คุณผู้ชมดูภาพนะคะ ถึงความงดงามนะคะ ต่างคนต่างช่วยกันจัดเตรียมสถานที่นะคะ สำหรับรอรับ ขบวนพระธุดงค์นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ทั้งพระอาจารย์แล้วก็สาธุชนก็มาช่วยกันจัดเตรียมสถานที่นะคะ อันนี้สวยมาก อยากให้ทุกท่านมาเห็นด้วยตาของตัวเองอะค่ะว่า อันนี้ทางวัดไม่ได้ประกาศนะคะ สาธุชนคือมาเอง อย่างบูก็ไม่ทราบ บูเพิ่งทราบเมื่อตะกี้ ก่อนหน้านี้ไม่ถึง5 นาทีค่ะ กำลังทำคลิปอยู่นะคะ ก็พอดีเขาไปตาม บูก็เลยออกมานะคะ คุณผู้ชมค่ะ บูจะพาทุกท่านมา ฟังความ คิดเห็นของสาธุชนที่มาเตรียมต้อนรับขบวนพระธุดงค์นะคะ ว่าท่านมาจากไหนนะคะ ไม่ทราบว่ามาจากไหนกันคะ
มาจากแคมป์สนค่ะ ตรงวัดผาซ่อนแก้วนะคะ
ค่ะอ๋อจุดเริ่มต้นหรือเปล่าคะ
ติดตามมาเรื่อยๆค่ะใช่ค่ะ
กี่วันแล้วคะที่ตามพระอาจารย์
อ๋อ มากลับอะค่ะ ค่ะมาแล้วก็กลับไปทำงานแล้วก็มาอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้พักที่ไหนคะ
วัดที่ ฟอร์จูนวิวโขงค่ะ
อ๋อวันนี้มาพักที่ธาตุพนมนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มาทั้งหมดกี่ท่านคะ
6ท่านค่ะ
6ท่าน
ค่ะ
เดินทางสะดวกไหมคะ
สะดวกค่ะ
สะดวกค่ะ
โอ้สบายมากเลยค่ะ
อยากบอกอะไรกับสาธุชนที่อยู่ทางบ้านว่าถ้าเกิดเห็นขบวนพระธุดงค์ผ่านหน้าบ้านนะคะ
โอ้ปลื้มมากเลยค่ะรู้สึกว่าขนลุกเลยอะค่ะ
ก็สามารถค่ะ ก็สามารถนำอาหารดอกไม้หรืออะไรมา
บอกว่าโอ้โฮมีบุญเหลือเกินที่ได้มากราบท่านน่ะค่ะ
ขอบพระคุณมากนะคะอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะที่มาในวันนี้ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
คุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นอีกสาธุชนท่านหนึ่งนะคะที่ ตามขบวนพระอาจารย์มาด้วยจิตศรัทธานะคะ สวัสดีค่ะพี่มาจากไหนคะ
มาจากพระนครศรีอยุธยาค่ะ
มากันกี่คนนะคะ
10 คนค่ะ
พี่ทำยังไงถึงรู้ว่ามีขบวนพระธุดงค์จะมาที่อำเภอธาตุพนมคะ
ติดตามเพจพระอาจารย์มานานแล้วค่ะ แล้วก็มีพระอาจารย์ที่เราเคารพนับถือมาร่วมขบวน ในชุดพระธุดงค์นี้ด้วยค่ะ
อ๋อวันนี้พี่มากี่คนคะ
มา10 คนค่ะ
พักที่ไหนคะ
พักที่บ้านตายายรีสอร์ทค่ะ
ค่ะอยากจะให้บอกความรู้สึกในการเห็นบรรยากาศที่สาธุชนมารับพระอาจารย์ในวันนี้ค่ะ
ค่ะปลื้มใจมากค่ะปิติมาก ชื่นใจมากเลย ขนลุก
เหรอคะ แล้ววันนี้ วันไหนพี่จะกลับคะ
ก็คงจะพรุ่งนี้บ่ายๆอะค่ะ
อ๋อรอส่งพระธุดงค์ก่อน
ใช่ค่ะ
เอาอนุโมทนาบุญค่ะ
แล้วก็จะรับพระ ค่ะรับพระกลับด้วย
อ๋อรับพระอาจารย์กลับไปด้วยนะคะกลับอนุโมทนาบุญนะคะสาธุค่ะ คุณผู้ชมคะ บูอยากให้คุณผู้ชมมาดูนะคะแถวยาวเหยียดมากสาธุชนเยอะมากนะคะอันนี้คือด้านหน้าจะเป็นองค์พระธาตุพนมนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังกันนะคะว่าเดี๋ยวบูจะแพนกล้องไปให้คุณผู้ชมดูด้วยนะคะด้านหลังเป็นประตูโขงนะคะ อันนี้นะคะบูแพนมาทางสาธุชนด้านนี้นะคะ อันนี้นะคะอันนี้เป็นด้านหลังนะคะคุณผู้ชมคะเห็นไหมคะขบวนมันจะสุดลูกหูลูกตานะคะ ขบวน สาธุชนสองฝั่งทางนะคะ ทุกคนใส่ชุดขาวมาเลยค่ะคุณผู้ชมคะ อันนี้เดี๋ยวบูจะหมุนมาอีกทางหนึ่งนะคะ อันนี้บูจะหมุนรอบตัวเป็น180 องศา360 องศาเลยนะคะ ให้เห็นสาธุชนทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วกลับมาที่องค์พระธาตุพนมนะคะ เนี่ยค่ะ สาธุชนเยอะมาก ดูนะคะ ขบวน ภาษาอีสานเขาเรียกแม่ออกแม่ขาวนะคะ นุ่งห่มชุดขาวนะคะ มารับพระธุดงค์พร้อม ดอกไม้ของหอม แล้วก็ น้ำ สำหรับส่งพระนะคะ อันนี้นะคะ
อยากเข้ากล้องมั่ง
อันนี้แม่มาจากไหนคะ
ศรีสะเกษจ้ะ
มากันกี่คนคะ
มาสามมาสี่คนจ้ะ
โอ้สี่โอ้มาสี่
คนกับโซเฟอร์
อ๋อ
จ้ะ
อำเภออะไรคะ
เขาพระวิหารอำเภอกันทรลักษ์
กันทรลักษ์
จ้า
เขาพระวิหาร
จ้า
โอ้ อนุโมทนาบุญค่ะ สาธุค่ะ คุณผู้ชมคะ อันนี้เป็นถังน้ำนะคะ เป็นถังน้ำ ใหญ่ใหญ่มาก สาธุชนท่านทำมาเป็นน้ำอบนะคะ เอาไว้ส่งน้ำพระนะคะ ดูนะคะ อุปกรณ์มีขันนะคะ ดูนะคะ ส่งน้ำพระสงกรานต์นะคะ ถือโอกาสได้บุญสงกรานต์ไปด้วย มีทั้งหมด3ถังนะคะ คุณผู้ชมคะนู่นถังโน้นอีกนะคะ แล้วก็เตรียม ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ แล้วก็สาธุชนได้เตรียมดอกไม้ธูปเทียนเยอะมาก เยอะมากค่ะ คุณผู้ชมคะ อันนี้นะคะ เอาไว้ ถวาย ขบวนพระธุดงค์นะคะ อันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องหอม เป็น แล้วก็ขันหมากเบงที่สวยงามนะคะ คุณผู้ชมคะ แล้วก็ประดับด้วยดอกดาวเรืองนะคะ แล้วก็มีกระดาษทิชชู่ไว้ให้เผื่อถวายพระอาจารย์นะคะ เผื่อท่านจำเป็นต้องใช้นะคะ ขันหมากเบงสวยมาก เย็บสวยมากค่ะ คุณผู้ชมคะ เย็บจากใบตองนะคะ แล้วนี้ก็คือดอกไม้ธูปเทียน เป็นดอกดาวเรือง แล้วก็มีดอกไม้ดอกดาวเรืองนะคะ ส่วนใหญ่ที่ สาธุชนเตรียมมาเป็นดอกดาวเรืองนะคะ สวยมาก ดูนะคะ ขันหมากเบงนะคะ คุณผู้ชมค่ะ บูท่องไว้กลัวบูลืม อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ ขันหมากเบงนะคะ คุณผู้ชมค่ะ สวยมากค่ะ อันนี้นะคะ สวยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ทุกอย่างสาธุชนเตรียมมาด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนา และก็ศรัทธาในขบวนพระธุดงค์นะคะ ที่ปฏิบัติ ตาม พระธรรมวินัยนะคะ ขบวนขันหมากเบงมาจากไหนคะคุณลุงคะ
มาจากอุบล
มาจากอุบล
บ้านแก้งเรือง น้ำตกคำบักเตว
อำเภออะไรคะคุณลุงคะ
อำเภอนาจรวย
จังหวัด
จังหวัดอุบล
อ๋อจังหวัดอุบลเมืองดอกบัวนี่คะเมืองอุบล
ครับ
คุณลุงมากี่คนคะ
6 คน
6 คน
ครับ
แล้วเตรียม เครื่องหอมนี่เหรอคะ เตรียมมาจากไหนคะเครื่องหอม
มาจากขอนแก่น
โอ้เตรียมมาจากขอนแก่นเลยแสดงว่ามาตั้งแต่เมื่อคืนเหรอคะ
มาเมื่อเช้านี่
มาถึงเอามาเมื่อเช้าแสดงว่าของแต่เตรียมเมื่อวาน
ครับ
ถูกไหมโอ้ยอนุโมทนาค่ะสาธุแสดงว่าเตรียมมาทั้งหมู่บ้านเลยใช่ไหม
ครับ
ถูกไหม
ครับ
โอ้เพราะว่าดูเห็นดอกไม้เยอะมาก
ครับ
ขันหมากเบงเย็บสวยมาก
ครับ
อยากให้คุณลุง เล่า ตอนเตรียมของคนเยอะไหมคะ
เยอะ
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 <laughs> คุณลุงมาเห็นคนเยอะแบบนี้แล้วคุณลุงรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจ มีคนร้ายก็ดีใจสบายใจ
หายเหนื่อยไหม หายเหนื่อยหายง่วงไหม
หายเดือยเลย
เพ
หาย
ราะว่าเตรียมของเตรียมทั้งคืนนะแล้วมาตอนเช้านั่งรถมาจากขอนแก่นอย่างน้อยๆมี300-400
ครับ ใน
โล
พุ่นเนี่ยครับ
ถูกไหม อ๋อ อยากจะเชิญชวนสาธุชนทางบ้านมาบอกเขาหน่อยสิว่ารู้สึกยังไง
เขาไม่มานะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ครับ
สาธุค่ะ คุณผู้ชมค่ะดูนะคะดอกไม้ก็จะเป็นดอกบัวนะคะ มีดอกบัวมียิปโซนะคะเอาไว้รับพระธุดงค์นะคะ อันนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะนี่บูเดินมาจากด้านหน้านะคะมาด้านหลัง ดูนะคะ เยอะไหมคะขบวนเยอะมากสุดลูกหูลูกตานะคะ ดูนะคะ คุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็น เครื่องดื่มน้ำปานะนะคะที่สาธุชนเตรียมมา รอรับ ขบวนพระธุดงค์นะคะ อันนี้นะคะ
เขาน่าจะไลฟ์สด ไลฟ์สดอยู่ไหมคะ พี่แอมไปพี่ปิงอ่ะ ต้องลงไป
คุณผู้ชมคะตอนนี้สวดด้านหน้ากำลังทำพิธีอยู่นะคะ
สาธุ
อันนี้นะคะ
สาธุ
ปูจะพาทุกท่านเข้าไปด้านใน ตัว วัดพระธาตุพนมนะคะ ส่วนตอนนี้เราอยู่ด้านนอกของเราอยู่หน้าวัดนะคะ อันนี้ก็คือประลัมพิธีอยู่ด้านหน้านะคะ หน้าวัดนะคะ อันนี้นะคะส่วนของประลัมพิธี
สังฆาสมาคตา ดูราธิพยดาเจ้าทั้งหลาย อันให้ผลมีพุทธาธิปติราชเจ้าเป็นเข้าเป็นป
คุณผู้ชมคะดูนะคะ จากด้าน อันนี้จากประตูในวัดนะคะ เรา มองไปถึง ยอดที่อยู่ข้างหน้านู้นนะคะ ก็คือสุดปลายผ้าแดงนะคะ สุดลูกหูลูกตานะคะ สาธุชนเยอะมาก อันนี้คือในรั้วของประตูวัดนะคะ ก็จะมีสาธุชนมารอรับนะคะ ขบวนพระธุดงค์ อย่างเนืองแน่นนะคะ คุณผู้ชมดูนะคะ ดูนะคะ อันนี้เป็นขบวนภายในวัดนะคะ สาธุชนเยอะมาก นี่นะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือองค์พระธาตุพนมนะคะ ที่ ท่านสาธุชนได้เห็นนี่นะคะ ก็คือยอดพระธาตุเลย อันนี้นะคะ อันนี้คือเราเข้ามาภายในวัดนะคะ เมื่อกี้นี้ที่เราถ่ายอยู่นอกวัดนะคะ อยู่หน้าวัด อันนี้ ดูนะคะ สาธุชนจะ ตั้งขบวนต้อนรับจนกระทั่ง พระธุดงค์ท่าน เข้าไปกราบองค์พระธาตุพนมนะคะ อันนี้นะคะ